สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่นิพาเลาะอีกแล้ว แม่นิพาเลาะ <laughs> ก็มันเป็นวันเสาร์ มีหน้าที่ขับรถวนส่งลูกเรียนพิเศษนะคะ อันนี้ก็เอาไปส่งที่อัสสัมมาแล้ว ไป ไปหากาแฟกินกัน แม่นิอยู่ที่ถนน เส้น เพลินใจ เพลินใจสี่ ที่ขนส่งแห่งใหม่นี่วันนี้จะพามากิน กาแฟร้าน ป้องฝันปันสุข ป้องฝันปันสุข เขามีอะไรบ้าง ก็เครื่องดื่มกาแฟสดเค้กแล้วก็โทสต์สเต็กพิซซ่านะคะ มีหมดเลย บรรยากาศดีไหม แม่นี้ว่าบรรยากาศตรงเนี้ยเหมือนเขาอยู่เขาใหญ่ เหมือนอยู่เขาใหญ่เลย นะคะเราเดินเข้าไปดูในร้านกันดีกว่า สั่งกาแฟอะไรกินดีวันนี้ น่ารักนะ
อร่อย นี่มะม่วงทอดสมุนไพรที่ใส่กัญชาเหรอ อ่าลองไหม น่าน่าจะแค่นี้น่าจะแค่ไทยกับใบมะกรูด เออมีอะไรกันบ้างไหมครับอร่อย เป็นไงอ่ะพวกเนี้ย สามสี่อะไรห้าสามตัวที่ ไอ้เหี้ย นะ ลองคุยดี อันนี้ก็ได้ สามสามสามแปด สามแปด สามแปด ไอ้สาม คือแบบ ตี ไอ้
แต่จริงๆนะน้ำก็ไม่ต่างจากไอ้คอดูนะก็ไม่
พามากินกาแฟ อร่อยมาก
หรือหรือลองจะให้ตี
ที่นี่บรรยากาศดีอ่ะนี่ชอบอะค่ะ มันเหมือนแบบว่า เหมือนเรามาต่างจังหวัด จริงๆแล้วอยู่ใกล้บ้านนี้เลยนะ ขับรถไปส่งลูกแล้วก็วนมาวนมา แล้วก็มานั่งเล่นชิลๆได้สบาย ใกล้ๆบ้าน แต่ว่าไม่ค่อยได้มาบ่อย ไม่ค่อยได้มาบ่อยเท่าไหร่ เพราะว่า นานทีจะได้ออกมาเส้นนี้นะคะ ส่วนมากนี่ก็จะอยู่บ้านส่งลูกแล้วกลับบ้าน อันนี้มันเป็นดอกไม้หรือว่ามันเป็นผักกินได้เนี่ย อันนี้หญ้าบ้านเราก็มี ถอนให้เขาเลย มินิต้องมาเฝ้าลูกทุกวันนะคะวันเสาร์ อืมเขาปลูกเต็มเลย วันเสาร์นี้ นี่จะได้กลับบ้านอีกทีนึงก็คือบ่ายสามโมงครึ่งพร้อมน้องนนท์เลยนะคะ แต่ถ้าพ่อเขาอยู่ ถ้าพ่อเขาอยู่ก็อาจจะได้กลับบ้านหน่อย เพราะว่าผู้ชายเนาะเขาก็ไม่มากินลมชมวิวแบบเนี้ยเนาะ อืม ถ้านี่อยู่นี่ก็จะวนขับรถเที่ยวเล่นอย่างเงี้ย หาบรรยากาศดีๆ มาถ่ายรูปเล่นมาเดินเล่น บรรยากาศที่นี่เขาก็ดีนะ อืม เหมือนมาเที่ยวต่างจังหวัด บ้านเราก็อยากจะปลูกแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่า มันไม่มีพื้นที่ไง เออ มันไม่มีพื้นที่นี้ว่าถ้ามีพื้นที่นี้ก็จะทำบ้านอย่างเงี้ย สไตล์อย่างเงี้ย ชอบเลยแหละ เนี่ยเขาปลูกผัก ปลูกผักแบบไฮดรอลิก แล้วนี้ก็สั่งสเต็กไว้ สั่งสเต็กปลาแซลมอนย่างซีอิ๊วให้น้องนนท์ด้วย ผักเขาก็เก็บสดๆกันอย่างนี้เลย แม่นี้อยากให้พ่อหน่อยว่าง แล้วก็ทำ ทำอย่าง ทำอย่างนี้ให้แม่นี้บ้าง แม่นี้จะมีความสุขมากเลยนะคะ ถ้าพ่อหน่อยทำอย่างนี้ให้แม่ ให้แม่นี้ แม่นี้อยู่บ้านไม่ไปไหนเลยแล้วเนี่ย แล้วก็เปิดออเดอร์ในหมู่บ้าน ใน ในไลน์กลุ่มหมู่บ้านจะมีแม่บ้านวิลิศลา แม่บ้านขายของอยู่นะคะ ใครอยากทำขายอะไรก็ขาย มีผัก เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้กินผักพวกนี้ที่เขาปลูก เพราะว่าเราสั่งไว้แล้ว